วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดตำนานแห่งการเดินทาง ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่คือความหรูหราความสะดวกสบายและพลังที่รวมอยู่ในหนึ่งเดียว ใช่แล้วครับนี่คือ Honda Gold Wing Trike ที่ครองใจนักขับสายทัวริงทั่วโลกมาอย่างยาวนาน เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Honda Gold Wing Trike มาในรูปแบบ สาม ล้อที่โดดเด่นโครงสร้างกว้างใหญ่และสง่างามทำให้มั่นคงทุกเส้นทางไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางตรงที่ยาวไกลหรือเข้าโค้งที่คดเคี้ยว ก็ให้ความมั่นใจเต็มร้อยความหรูหราของตัวรถยังสะท้อนบุคลิกที่แตกต่าง ทุกสายตาบนท้องถนนต้องหันมามอง เมื่อพูดถึงความสะดวกสบายบอกได้เลยว่า Gold Wing Trike ไม่ทำให้ผิดหวังเบาะนั่งกว้างบุฟเฟอร์นุ่มสบายพร้อมพนักพิงที่ปรับได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารต่างได้รับประสบการณ์ที่เทียบเท่ากับการนั่งบนโซฟาหรือในห้องนั่งเล่น และสำหรับการเดินทางไกล Honda ยังใส่ใจด้วยการติดตั้งเบาะและมือจับแบบมีระบบทำความร้อน เพื่อให้คุณขี่ได้สบายไม่ว่าจะฤดูร้อนหรือฤดูหนาว ด้านเทคโนโลยีก็ไม่ธรรมดา Gold Wing Trike มาพร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงระบบนำทางและการเชื่อมต่อบลูทูธที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลินไปกับเพลงโปรด หรือติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกตลอดการเดินทาง ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญของรถคันนี้ นั่นคือสมรรถนะการขับขี่ Gold Wing Trike ใช้เครื่องยนต์ หก สูบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ให้กำลังนุ่มนวลแต่ทรงพลังการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางหลวงเส้นยาวหรือภูเขาสูงชัน รถคันนี้ก็พร้อมพาคุณไปถึงทุกจุดหมายด้วยความมั่นคง ระบบ สาม ล้อช่วยเพิ่มความปลอดภัยและเสถียรภาพ ผู้ขับขี่จึงมั่นใจมากขึ้นในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระบบกันสะเทือนออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวล และระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับการเดินทางไกล Honda Gold Wing Trike ก็จัดเต็มเรื่องพื้นที่เก็บสัมภาระ กล่องเก็บของด้านบนและด้านข้างกว้างขวาง สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ครบถ้วนเหมาะสำหรับนักขี่ที่ชื่นชอบการทัวริงอย่างแท้จริง เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันจะเห็นได้ว่า Honda Gold Wing Trike ไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์แต่คือ บ้านเคลื่อนที่บนล้อ ที่รวมความสะดวกสบายความหรูหราและพลังไว้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาพาหนะที่จะทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ นี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวของ Honda Gold Wing Trike Comfort Luxury และ Power หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งยานยนต์สุดท้ายนี้ขอให้ทุกการ